ใจมันคิดใจมันเพ้อถึงเธอทุกเบอร์เก้าเต๋าเจแสนล้านล้านอีกแล้วครับท่าน
นี่แหละ นี่ไง
Oh baby รักเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ไหมเจอที่ไรใจมันคิดใจมันเพ้อถึงเธอทุกที Believe me never felt like this before.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online 4 ในวันที่ฝนตกนะครับ แล้วก็ในวันที่ลิเวอร์พูลตกรอบ <laughs> ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้มาเลย
<laughs> ใส่เสื้อมาฉลอง
ฉลอง
เรอัลมาดริด เข้ารอบ
ใช่ครับ ฉลองเรอัลมาดริดเข้ารอบนะบูไฮฟิลิปปินส์แฟนด้วยนะครับ
โอเค
วันนี้จะมาเปิดนะครับผม 10,000 บาทนะครับ ไปเดี๋ยวเราแลกกันเลยนะจ๊ะวันนี้เราแลกแล้วก็มี กิจกรรมคูณ2นะ แลกเหรียญได้คูณ 2 ไม่รู้
แรกคูณสอง
ได้มาประมาณ
1,200
1,200 เหรียญรับรางวัลก่อนนะ
เออ
ได้ดูไอคอน2ใบแน่นอนวันนี้
ได้เสื้อสงกรานต์มาด้วย
ได้เสื้อมัดย้อมเสื้อมัดย้อม เดี๋ยวเราเลือก GR ดีกว่า เอาทีละ10เหรอทีละ10
ลองก่อนนะสักหนึ่ง
ไปทีละ10ไป
ไม่มา
ไม่มาเห็นไหม
นี่มาหนึ่ง
ใบเดียว
มาสาม
อ่ะ ไปเรื่อยๆทีละ10
อุ๊ยเอ้ยตกใจ
ไม่ใช่ แต่การ์ดที่ได้มันจะไม่ค่อยเก่งไง
อ๋อ
แต่เราเน้นใช่ไหมเราเน้นบวก
เราเน้นเอานี่
เราเน้นเอาบวก8เนาะ
เยอะๆ ใช่
สวัสดีขอบคุณ20ดาวด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะ เอาส้มในจีเมื่อวานคืออะไร
อุ๊ยโอ้โห
โอ้โห เอาไปทีละ10 นะวันนี้เราจะเปิดไปเรื่อยๆไม่รีบทีละ 10ไป
ขาดใบเดียว ฮึบ มายัง
ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วร้อยกว่าเหรียญแล้วนะ
หมดไป พัน <laughs>
นี่เราไป100 กว่าเหรียญแล้วนะเจ
อย่าง
เอิบ
อึ๊บยัง
มา
เนี่ย ได้มาหนึ่ง
ก็200เหรียญได้
ใช่
200เหรียญได้มา
อ๋อต้องเลือก
เอามาเดิมเอามาเดิม
ต้องเลือก
คุณอ้อมขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับ20ดวงด้วยนะครับ
เอาเศษออก
มา เสร็จออกก่อนอ่ะไป
ฮึบ หนึ่ง
สวัสดีค่ะพี่เต๋าพี่เจ
สวัสดีครับ เมื่อกี้เรามีอยู่เท่าไหร่ 1,050 ใช่ไหม
โอ้ยค้าง
อ่ะรอไหลไปไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆทีละ10ครับ
บวกแปดนะกดเลย
อ่ะบวก 8ไป
ฮึบ ตัวมา
บวก8พี่ไม่ได้เลยจากเนี้ย ไอคอนก็ไม่ได้แต่กิจกรรม
อ๋อได้แต่ตั๋วนะครับ
ได้แต่ตั๋ว ดูซิ ไป นี่เราหมดไปเท่าไหร่100เหรียญแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
หมดไป100แล้ว
เอ้ย
120
ขาดอีกหนึ่ง
โอเคโอเค อีกใบหนึ่งนี่แหละใบนี้ยาก
อีกใบหนึ่ง ฮึบ
ยากแล้ว
ยัง ฮึบ
ยากแล้ว
ยัง ยากแล้วเดี๋ยวต้องรับของก่อนนะ
<laughs> ทำไมมันได้ยากวะ
เออ
200เหรียญเห็นไหมพี่ว่า 200เหรียญมันการันตี7ใบ
ได้เลย เรากด100เลยไหม
พี่ว่ากดทีละ20ไหม
20ได้
ทีละ20ดีกว่า มันก็ได้พี่ว่าน่าจะได้พอๆกัน ดูนะ
100 เลยไหม
100ลอง100เหรียญก็ได้4 ใบ
4 ใบ20ใช่ไหม
เอา40ไปก่อน40ไปก่อนอันนี้เรากด
ได้ ยังไม่ค้าง
ไม่ค้างไม่ค้าง เราไม่ต้องรีบ เอิบ
เอ้ย
เหลืออีก8ครั้ง ไม่มา ไม่มาเจเริ่มเซ็งแล้วไป
<laughs> มาแล้ว มาแล้ว
เอ้ยมาว่ะมาติดๆกันเลยเว้ย
มาเอ้ย มาอีกยังเอ
เอิบ้
ย
จะได้บวก8กี่ใบครับวันนี้
เครียดเลย อึ๊บ ยัง กด
ไปที20ไหม20ไหม
ใช่
20เลย
ฮึบ
โอ้โหไม่ได้20อีกทีนึง
โอ้ ฮึบ
ไอคอนไหม
โอ้ยมันเอ็มตกใจจริงเหรอ
อุ้ย 1000M โอเค จริง
หายหมดเลยอ่ะอะไร
200 เหรียญมาเลย7ใบ นั่นไงเป็นไง
เอ้ ยโคตรโหดอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
พี่เปิดมาแล้วพี่เปิดมาแล้ว
อ๋อได้มาเลย7ใบ
7ใบเห็นไหมไม่ต้องลุ้นนานโอ้โห ได้ MC 50มาอีก
เออ
GR นี่คือ Golden Rookie
โกลเด้นลูกี้ใช่ใช่ แล้ว TT อ่ะ
TT คือ Top Transfer
แล้ว OTW อ่ะ
OTW คือ One to Watch
ฮึบ
ไปทีละ10ไป
หนึ่ง เมื่อกี้มา
พี่ว่าเมื่อกี้เรามี350ใช่ป่ะเพื่อนน่าจะประมาณนี้แหละ
ทำไมกดทีละ10ไม่มาใช่ไหม
ได้
ฮึบ
3ใบใบเดียวโอ้
หนึ่งใบ
อ้าว เพิ่งพูดไปมา2ใบแล้วไอคอนมา
กดแล้วกดตรงนี้
ไม่มาไม่มา เหลืออีก200เหรียญแล้ว
เลข10 ครั้ง10ครั้งหนึ่งมาหนึ่ง
โอเค เพื่อนน่าจะได้ใบนี้ใบสุดท้ายแล้ว
ฮึบ
ต้องได้แล้วล่ะถ้าไม่ได้นี่เซ็งมากเลยเอาแล้วให้ลุ้นอีกแล้ว ให้โอเค
ขาดใบเดียว
ใบเดียวใบเดียว
หนึ่ง
เฮ้ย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 ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ
<laughs> อดสอง
เอา
สาม
เอา
โดนหลอกแล้ว
เอ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิอย่าทำอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิ
เกอ๋อ ฮึบเอ้ยต้องออกเข้าใหม่
โอเค ใบสุดท้ายโอ้โห ไป โอ้โห2ใบเลยอะ
รับไปเลย
ได้ 1000M ด้วยโอเคครับมาไปด้วย
อ๋อ
มาดูกันนะครับว่า 10,000 บาทของเจนะครับจะได้ไปกี่
หนึ่ง การ์ดเอ็ม
M นะฮะ
น่าจะได้น้อยละเดี๋ยวว่า
ได้ว่าไปเปิดทีละ10ไหมพี่ว่ามันได้น้อยเมื่อกี้มี 82,000 นะ
ก็ได้มา 18,000 ละ
18,000 เฮ้ยได้เยอะกว่าพี่ว่ะ
ได้เยอะ
เฮ้ยได้เยอะกว่าพี่ว่ะ
ทีละ10มันไม่ได้การ์ดได้เงินอย่างเดียว
อ๋อทีละ 10 ไม่ได้การ์ดได้แต่เงินไง
ใช่เดี๋ยว
เอานี้เลยนะ
บวก5 98
อยากได้ VTR MC หรือว่า 20 UCL นะ
20ดีกว่า เอาตัวแถบเข้ารอบ
เนมาเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้เลย
วิ่งมาแล้วครับโอ้ VTR จบเลย
โอ้โหวิทยา สลาตันบวก5
สลาตัน 10,000M
บวก 5โอ
ถึงไหม โอเค
้ ยังไม่เล่นเลยอยากลอง
อันนี้โหดปีนี้โหด VTR ใช่ลุ้น
โหดเลย
UCL หน่อยลุ้น UCL หน่อย
นี่กดเปิดเลยสูตร
บวก5มาหน่อยครับบวก5มาหน่อยครับ
มี VTR
โอ้ยเบอร์เดิมเลยมาติด
มาติดก็บวก5แล้วรอบนี้บวก5
ออกบ่อยมาก
อ๋อ
บอกเลยว่าออกบ่อยมาก94บวกบ้าง4ใบเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
กดเลย
จะเป็นใครดีที่สุด EOE ว่ะ
อ๋อ ไปบวก5มาบวก 5
ฟันไดบวก 5 สแตท 106ครับ 6,000M
6,000 M
ดูตัวอื่นสิ
ฮึบ โอ้ย
เฟอร์นันดินโญ่
อะไรเป็นเยอะ
โอ้โหบาลินโญ่
เฮ้ยได้ฟานไดมา
โอเคนะโอเคนะฟันไดไปเลย
ต้องไปฝาอยากได้โดอ้วน
โดอ้วนอ่ะโดอ้วนเตียวก็ได้ ไปเลย
ฮึบ มาโดอ้วน
ไปแล้วไปแล้ว
อองลีโดอ้วน
มา โอ้ไม่ใช่แล้ว
กองหลัง
โอ้โหใครวะเนี่ย เปียนิช บาซ่าอย่างกากเลย
โอ้โห กากเลย
โอเคครบไป ลุยเลย
ป้ายฟ้าเดี๋ยวมันบวก6ไง
เอาไปฟ้าใช่ไหม
ป้ายฟีฟ่า
ถ้าสลาตันบวก6นี่แบบ
โอ้โห
20,000M อ่ะพี่ว่า
40,000 อะไม่รู้เหมือนกันมันบวก6เลยนะ
40,000 เหรอ จริงป่ะ
ไม่รู้อะ
บวก6นี่ไม่มีใครกล้าบวกแล้วเพราะสแตทเท่าไหร่ 107ไปฟ้าแล้วเจ
ใช่
ไปฟ้าแล้ว
ฟีฟ่าฟีฟ่า
ไปแล้วครับสูตรนี้
เอ้ยเด้งพอดีอ้าวค้างเลยเห็นปะบอกแล้วบวก6มาแน่นอน
วิ่งมารองเท้าสีขาวเบอร์ 9กองหน้าแน่นอน
เบอร์ 9 คุณ
คุณ
ไม่ใช่คุณดูกันหัวอีกัวอิน
อุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้ย
ยอีกัวอินอีกัวอินน่ะอีกัวอิน
อุ้ยยังโหดตัวนี้ ยังโหด 27,000
เห็นหน้า โอ้ อีกัวอิน
อีโกอิน
นึกว่าอากิโล
โอ้โหอีโกอินเก่งกว่าอีโกอินเก่งกว่า
อุ้ย ได้20,000อ่ะ
27,000
เลย
ไอคอนธรรมดาก่อนเลย
ไอคอนธรรมดา
เดี๋ยวเราจะเปิดไอคอนกันแล้วนะครับ
ไอคอนต้องเปิดตรงไหนอะครับถึงได้ดี
เปิดตรงไหนก็ได้เชื่อพี่
ป้ายฟีฟ่า
ไอคอน ไปเลย
ฟีฟ่าดีกว่า
เอาแป๊บเหมือนป้ายฟ้าเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้
เรา ใช่สูตรเมื่อกี้
นี่คือสูตรของเจนะฮะ
สูตรเดิม
ตามกันได้ป้ายฟ้า
สูตร สรุปมา
ดูครับจังหวะไหน
ฟาวเลอร์มา
ปั๊บจังหวะนี้ฮะ FIFA.com ขึ้นมา
ฟาวเลอร์
ไม่ตัวดีตัวดีตัวดี
ไม่ดี อิตาลี
อิตาลีอุ้ยตัวดี
อิซากิโอได้เอา
อิซากิ โอ้โห 10,000 M โอเค
10,000 M ได้รอบที่แล้วก็ได้มา
stat 108ก็ยังโอเค
อิซากิ
อินซากิไปกองหน้าต่อเลย ก่อนไปก็ฝากเพลงด้วยนะครับรักเปล่าไม่รู้ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะ
และ นี่ ไล่เกลือก่อนสักรอบนึง
แล้วก็ Double Tree นะครับฝาก
ขอไล่เกลือก่อน
Double Tree ด้วยนะครับตรงนี้ขึ้นมาปั๊ม อะไรอีกฝากช่องฝากช่องด้วย ฝากช่องนะฮะเต๋า
โอเค
_STP ด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากอะไรอีกมีอะไรฝากไหม
เออ
โอ้
เชอริงแฮมเอ้ยกดไปเลยดีกว่า
คอยดูเชลลิงแฮมเปล่า
เชอริงแฮมเชอริงแฮม
เชลลิงแฮมหรือเปล่านิก
เชอริงแฮม
คุณนิกอองลีโอ้ยไม่ใช่
อองลี่ไม่ใช่เตเซเก้เตเซเก้ตกใจ อะไรอ่ะตกใจร้องเลย
อ่ะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับเพจ NR นะครับ
7 วัน
NR ด้วยนะฮะ NR อะไรนะ
7 วัน 7 คอนเทนต์
NR ขอบสนามป่ะ
ขอบสนาม
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอามาคัดบวกแปดกันหน่อย
โอ้โห
พร้อม มีขอบคุณ100ดวงด้วยนะครับ มาลุ้นบวก8นะครับ PGR ทั้งหมด5ใบด้วยกันนะฮะ
มือลั่นไปกด5 ใบ
5ใบด้วยกันอย่าไปลั่นกด5ใบพร้อมกันนะ
เราห้ามลั่น
ฝากผู้สนับสนุนหลักด้วยครับ Double Tree ตรงนี้ครับผมนี่ฮะไม่มี Double Tree ก็จะไม่มีรายการนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็
ใช่
สปอนเซอร์อื่นๆก็เข้ามาได้นะครับในการเปิดการ์ดของเรานะครับผมเอ้ยไปเลยเหรอ
ไปฟ้าแล้วไงโอ้
เอาไปฟ้าเหรอ
ไปฟ้า
เอ้ยสีขาวใคร
โอ้ยโอ้เมสซี่เมสซี่อ่ะไม่ใช่
สเปนมาต้าโอ้ย
มาตาตัวเดียวกันไหมพี่เต๋าได้ปะ
ตัวเดียวกันเลย
แพงอุ้ย 20,000ได
20,000 M
้
ตัวล็อกปะเนี่ยมันตัวล็อกปะวะ
ไม่รู้มันล็อกหรือเปล่าวะ
พี่ก็ได้
ให้เปิด
อ่ะเจเปิดได้20,000ได้ไหม
ใช่แข่งไปเลยเอ้ยไม่เอาให้มากกว่า20,000 สิ
เอาให้มากกว่า20,000เนาะ
ใช่ต้องมือทองมากกว่า
โอเคพี่ต้องเปิดคาถาพี่ก่อน
คาถาเพลงนะ
พี่ต้องเปิด โอ้ baby
กดตึก
รักป่ะไม่รู้แต่จะรู้ไหมเจอทีไรใจมันคิดใจมันเพ้อถึงเธอทุกเบอร์เก้าลูกากูไม่ใช่บาโลเตลลี่
ไม่ใช่ บาโลเตลลี่เอ้ยตัวเดิมมาล็อก
36,000 36,000
ไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อคาถา
36,000บาโลเตลลี่
พี่แต่ว่าได้ปะเอ้ามันเหมือนกันเลยวะ
ใช่ น้องเด็กหงแต่นักเตะผีออกไม่หยุดเลยครับนี่ไงบาโลออกแล้วคุณมิก
นี่ครับบาโล 36,000
อุ้ย2ตัวนี้ก็ 50,000 M แล้วนะ
โอ้โหแล้วก็มีเทเซเก้ไง5,000
บอกแล้วใครอยากเปิดให้เปิดคาถานี้ฮะ รักเปล่าไม่รู้ครับผม
คาถา
เปิดไปเลยยาวๆ
กดเลย
โอ้โอ้โอ้ baby I fall in love โอ้โอ้โอ้เฮ้ยพันข้อมือมาดีแน่นอน
อเล็กซิสซานเชส
ซานเชสโอ้
ถูกแน่เลย
โอ้ย
โอ้ย
27,000
คาถาดี
คาถาดีคาถาดี
พี่น้องเจ
ขอบคุณวารุมานุด้วยครับผม
ครับ เพลง
อเล็กซิสโอ้โหมันมา
แล้วเรามีแต่ป้ายฟ้าที่เปิดมีแต่ป้ายฟ้า
ป้ายฟ้าป้ายฟ้าพร้อมเปิดเพลงนี้ฮะ
ต่อ
พี่ยังชนะอยู่นะพี่ยังชนะอยู่นะ
ได้ เอาบล็อกบาร์เลย
เอ้ยป๊อกบาร์เดี๋ยวต้องมา
เราฟีฟ่าป้ายฟีฟ่า
ฮะตึงปะ อ๊บ
โอ้ย
คนที่แอบยิ้มคนที่แอบเขินชอบที่จะเดินให้ฉันมอง โอ้ baby เฮ้ยกองหลังครับจอห์นสโตนโอ
โอ้โห้
ย
10,000ได้อยู่ตัวสุดท้ายเลยที่เลือกมา
Believe me never felt like this before.
ตัวสุดท้ายของวันนี้
หล่อหล่อหล่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอให้ยอดวิวเยอะๆนะครับ จะได้มาเปิดมันๆกันอีกนะครับ
คนดูห้า
มา บิว ไปไปไปเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย
โอ้
69ใครวะ
ตายแล้ว
ใครวะ โอ
โอ้
้ ตาม step ตาม step กดภาพหน้าจอหนีไหม
ไปกดแล้วนะ
ไปได้เอาแล้วแต่
กด
มา
มาติด ไปไป โอ้ยบวกสาม
พอไหมพอไหม
พอไม่ตีละ
พอไหม
พอไม่ตีละ
เอฟเฟกต์นี้ต้องมาแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรเราได้ชื่อคลิปแล้ว
ไม่เป็นไรเราได้บาโลเตลลี่แล้ว
เราได้ชื่อปกคลิปแล้วว่า เต๋าเจแสนล้านล้านอีกแล้วครับท่าน
นี่ไง นี่ครับ
ไปปิดคลิปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะบ๊ายบาย